กิจกรรมเดินเท้าชิดเนี่ย
ครับ
เห็นหลายๆคนเขาก็ใช้กันอยู่
ครับผม
ในแง่ของโค้ชเอครับกิจกรรมนี้มันสื่ออะไรได้บ้างและประยุกต์ไปใช้กับเรื่องอะไรได้บ้างครับ
ครับ ครับ กิจกรรมเดินเท้าชิดสื่ออะไรได้บ้าง กิจกรรมเดินเท้าชิด ถ้า คนเยอะ พอสมควรนะครับ ผมจะเห็น จะเห็น เอกลักษณ์ของกิจกรรมนี้อย่างมากนะครับ กิจกรรมนี้จะทำให้เห็นอะไรบ้าง กิจกรรมนี้จะทำให้เห็นว่า เวลาการที่เราคุยกัน ถ้าไม่มีใครถูกแอสไซน์ตำแหน่ง เราคุยกันยังไง
อืม
เราจะเห็นว่าบางคนเขาก็ไปจับกลุ่มคุยหาวิธีการต่างๆนานา บางคนก็ กลุ่มเล็กกลุ่มน้อย เราจะเห็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย เหมือนในองค์กรเลยครับ เราจะเห็นการที่คนหนึ่งเน้นความสำเร็จแล้วอยากจะทำ
อืม
ก้าวออกมานำ
อืม
เราจะเห็น บางคน ที่ wait and see รอ แล้วถ้าไม่สำเร็จสักทีเขาจะก้าวออกมานำ ถ้าเราถ้าเราโชคดีเราจะได้เห็นสิ่งนั้นนะครับ เราจะเห็น การผู้ดูแลกฎ ในทีม เวลาที่มีผู้ดูแลกฎมองสั่งนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะทำให้ ทีมบรรลุเป้าหมาย เป็นยังไงบ้าง สุดท้ายเราก็จะเห็น การทำงานของคนในแบบต่างๆ ถ้าเป็นสัตว์สี่ทิศก็คือเราจะเห็นชัดเจนในการทำงานแบบ อินทรีกระทิงหมีหรือว่าหนูนะครับ เราจะเห็น ชัดเจนมากขึ้น เราจะ นำไปใช้ใน องค์ประกอบอะไรบ้าง กิจกรรมนี้ครับ ถ้าสมมุติทำดีๆเนี่ย เราจะเห็น ธรรมชาติของการทำงานในองค์กรเลยครับ คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเข้าไป คุยในเรื่องหลักสูตรอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร ภาวะผู้นำ การทำงานร่วมกันเป็นทีม หรือแม้กระทั่งการพัฒนาตัวเอง เราสามารถประยุกต์กิจกรรมกิจกรรมเดียวเนี่ยครับ เราสามารถประยุกต์ใช้กับ หลายหัวข้อ ที่เราจะเข้าไปพัฒนาได้ครับ